แม่แม่แม่ แม่ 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 มีกับแก้มยัง ฮะกับแก้มอ่ะ
ยังเลยยัง
ยังไงยังไง แม่ อ้า นี่ นี่
แค่เนี้ย มันจะพออะไรล่ะ
โอ้ยแค่นี้ก็ หัวลากงี้แล้ว
อืม
โอ้ย
ไม่ต้องเออครึ่งกลาง
เอาเอาก่อนเลยปะเอาก่อนเอาก่อน อืม โล่งคอ
ๆอือหือ
เดี๋ยวหนูไปข้าวแก้มก่อน
เออเพราะว่ามันขาดอะไร
เอาแบบแซ่บๆวันเนี้ย เอาแบบแซ่บๆไปเลย
เออไวๆนะ
โอเค กระทะ กระบวย น้ำเปล่า เกลือ ตะไคร้ ข่า ปลากระป๋อง น้ำปลาเพื่อความหอม ผงนัว แต่น้ำตาลนิดหน่อย พริกเผา หอมแดง ใบมะกรูด เห็ดออรินจิ พริกป่นแซ่บๆ มะนาว อืม ถึงใจ ผักชีใบเลื่อย เรียบร้อยตักใส่ถ้วย ไปแม่ยายรอนานแล้ว แม่ มาแล้วกลับแก้มมาแล้ว นี
ทันใจทัน่ใจ
โอ้โห ต้มยำปลากระป๋องเห็ดออเรนจิ
อือหือ
อื อ อ๋อ สุดยอด อ้ายเป็นไงเป็นไง โล่งคอโอ้เย็นนี้สบายสบายไอ้ฝ่ายไม่อยู่
โล่งโล่งโล่ง ลายหวัด
นี่แม่หนูชอบกินไข่ปลากระป๋อง
อือหือเอาเลยจะขายจะอะไรก็เอาเลย
โอ้
เนี่ยคล่องคอไหม
โล่ง
นี่นี่นี่มันต้องปึ๊ด
เอาตามแม่เดียวตามแกนี่
ข้ามไม่ได้เลยเงี้ย
ไม่ได้ อ้าว
โอ้ ย
แม่ หมดนี่แกออกเลยนะ
อื้อหือ
แกเทไม่ยั้งเลยอ่ะ
มึงอะมานิดเดียวเองอะ
โล่งคอ
เออมันต้องกึบให้หมด
อ้ายหลอนคอ
ไม่งั้นมันไม่อร่อย
อือหือแม่ พรุ่งนี้เดี๋ยวหนูซื้อมาหนึ่งขวดน้อยแล้วกันนะ
อื้อหือขวดยงขวด
แล้วแกแกแกทำกับแก้มนะวันนี้ผมทำไปแล้วอะ
ขวดยงขวดใหญ่ก็ซื้อมาเฮ้อะไม่ต้องไปหลายเที่ยว
ขวดใหญ่เลย
ต้องสองคน
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
อืม
พรุ่งนี้
มึงจะเที่ยวซื้อทำไมบ่อยๆล่ะ
วันนี้แค่นี้ก่อน พอพอพอ
เอ๊ะไอ้ห่า
พอโอ้แกกิน พอไหมเอา
มันติดลมแล้วมันก็นอนเนี่ยเอามายั่วกูอย่างนี้แหละติดลมแล้วก็หนี
พอ